ดีครับใครกำลังมองหาบรามันหัวโล้นนะครับใครกำลังมองหาวัวบรามันหัวโล้นนะครับวัวแม่นี้เป็นบรามันหัวโล้นธรรมชาตินะครับ เป็นหัวโล้นธรรมชาตินี่ครับ เป็นวัวแม่แยกลูกนะครับ เป็นวัวแม่แยกลูกสูงอยู่ประมาณเมตร38ถึงเมตร40นะครับ สูงอยู่ประมาณเมตร38ถึงเมตร40ผูกล่ามได้นะครับ ผูกล่ามได้ นี่ครับวัวตัวนี้มีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับ มีลูกมาแล้ว1ตัวนี่ครับ มีลูกมาแล้ว1ตัวถึง2ตัวนี่แหละครับวัวเราซื้อมานะครับ นี่ครับ หางยาวนะครับ ตัวนี้หางยาวถึงดินเลยนะครับ ราคานะครับ ราคา 43,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ราคา 43,500 บาทพร้อมส่งนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาถกวัวถอนซี่โครงสุด มดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับ ยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับ แม่แยกลูกหัวโล้นธรรมชาตินะครับ 43,500 บาท พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่ง